ดำเหม็นได้เลย
แบงค์ดำเหม็นสมัย
ถูกต้อง
สี่ปีจนได้ออกอัลบั้มใช่ไหมคะอยากรู้ว่าตอนอัลบั้มแรกเนี่ยมันดังแบบเปรี้ยงปร้างเลยไหมคะ
มันก็สำเร็จในมุมที่เราไม่คาดคิด เพราะวันนั้นตลาดเพลงตอนนั้นไม่มีเพลงแบบ Clash เพลงแรกคือเพลงก่อน เราก็ไม่รู้หรอกว่า มันจะมันจะสำเร็จหรือเปล่า เราแค่เราเออสนุกดี ดีใจจังที่ที่เราไม่เคยคิดว่าอาชีพนี้มันจะเป็นอาชีพได้ การร้องเพลงนี้ แล้วก็กลายเป็นว่ามัน เฮ้ยเราเป็นนักร้องได้นี่นะ แค่นี้เลย เราไม่ได้คิดมากไปกว่านั้น
ฉันเคยบอกรู้สึกจะเมื่อวันก่อนซึ่งเธอก็รู้ ว่าความผูกพัน ทำให้ฝันละเมอ
อัลบั้มแรกก็จะเป็นแบบว่า ใสๆวัยรุ่นช